สวัสดีจ้าทุกคนจ๋า วันนี้เรียมกับเดียวก็จะมากินเมี่ยงหอยแครง หอยแครงก็จะทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวจ้ะทุกคน ตบทำไม <laughs> แล้วก็นี่มีขนมจีนจ้ะทุกคน ผักกาดสลัด มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้า ดูเดียว แบไว้อย่างนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตะกุยหอยใส่นะคะ เดี๋ยวแบบนั่งหิวมากเลยบอกอยาก อุ้ยสดมาก ดูดิ ฉ่ำเลยเลือดยังฉ่ำเลย แต่พูดถึงไม่ต้องใช้อันนี้ก็ได้นะ พี่ว่า นี่
โอ๊ย
สองตัว ขนมจีนใส่ เอาเดี๋ยวพี่ลืมให้ขนมจีนเดียวอะ
ใส่ขนมจีนด้วย
เอาใส่สิ เนี่ย เนี่ยเอาขนมจีนใส่อย่างเงี้ยเดียว เราผิดแผนอะเข้าใจไหม ที่จริงต้องใส่ขนมจีนก่อนก็ได้ เออ อันนี้นะคะทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มใส่จ้ะ กินไงก็ได้ตามสไตล์เรา นี่ น้ำจิ้มใส่เดียว เออ แล้วก็ห่อยัดเลยจ้ะ อื้อหือ คำโคตรโตอ่ะ เออ เห็นมันตัวเท่านี้แต่ว่าข้างในอันคือเนื้อมันเต็มโครงเลยนะทุกคน
ผักมันน้อยไปป่ะเนี่ย
น้ำจิ้มราดนี่ฉ่ำๆไปเลยจ้า ห่อ ยัด อือหือ
โคตรอร่อย
อืม อืมลอง แซ่บจ้ะ อืม ขนมจีนใส่ก่อนดีกว่ารอบนี้ เราจะได้แบบว่า ลิ้มรสรสชาติหอย อืม มือเลยละไม่ พี่ไม่เอาช้อนละ อืม หอมมากทุกคน
พี่ต้องกิน โอ้ย
โอ้โห อือหือ หอมร่วง โคตร ฉ่ำมากอะ ดูเลือดเนาะ ซิบซิบเลย
โอ้ยโอ้ย แดงจะหนี
แรงจริง ถ้ามันกินเมี่ยงปลาเผาอะไรประมาณนี้ แต่ลำนึกอยากเมี่ยงหอยแครง กินไป ช้อนช้อนไม่เอาละตะกุยมือนี่แหละ ถนัดสุด กินแบบคำโตๆอะทุกคนคือแบบ กัดไปทีนึงใช่ปะมันจะได้รู้ถึงรสชาติแบบ ขนมจีนน้ำจิ้มหอยผัก หรือว่าจะกินเปล่าๆก็ได้นะ อื้อหือ โคตรหวานเลยอะ หอยแครงคือนานๆได้กินก็อร่อยดีนะเว้ยเนาะเอ๊ะเดี๋ยวเนาะ
แบบเปล่าๆก็อร่อย
ลองทำไปเลย มันโคตรอร่อยโคตรเข้ากันเลย โอ้ยทับหอยไปเลยจ้า วันทูทิโก้ คือไม่ยุบเลยนะ เพราะว่า หอยมันตัวค่อนข้างที่ มันไม่ค่อยใหญ่มากใช่ปะมันก็เลยแบบว่า กินได้ช้า จิ้มน้ำจิ้มเลยก็ได้ หวานมาก หลายๆคำเลยเดี๋ยว ได้เต็มคำ
อุ้ย
อ่ะเดี๋ยว
หอยตก
พี่ให้ พี่เปื้อนแล้วก็ได้เปื้อนคนเดียว ใส่น้ำจิ้มเยอะนะโคตรฉ่ำมงลงค่ะ ปังปุเรเย่เลย
แปลว่าอะไร
ไม่รู้ <laughs> เราจะใส่แบบว่าไม่ได้กินขนมจีนนะคะ
ลิ้มปาก
อือหือ หน่อยพี่ให้
หึ
อืมพี่เอาให้
เยอะไปไหมนะ
อืมพี่ให้เยอะๆเลย <laughs> อืม อร่อยเลือดแตกอ่ะ เดี๋ยวบอกว่าไม่ต้องอันนั้นนะเพราะชอบแบบ ดิบๆอ่ะ
อืม
เต็มคำ ช้ำๆไปเลย
มีเป่าด้วยสงสัยร้อน
อร่อยสุดๆ ฉุดไม่อยู่ โอเคค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้เรียมด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย